you <music> พระกษัตริย์จัก,กรีวงศ์องค์ที่สิบดุดน้ำทิพฟ้าประทานผ่านสวรรค์พระบารมีเป็นเอกอนเนกอน,นันต์จอมราชาทิบดีเป็นสีไทยขอพระองค์ทรงเดชปกเกตราชขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจ พระศกนิกรถวายชัยทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายประเมศตรปิงเมืองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี